กันน้ำพีน้ำนองตามกำลังศรัทธาครับพี่น้องมูลหาบาทที่บาทเด้อร่วมบุญน้ำกันต่อยอดผ้าป่าน้ำกันครับมวนกันต่อกับรับพนิ่งสิริการอ่อนซ่อนมาละอ่อนซ่อนมา
อ่อนซ่อนหลายจ้า
อ่อนซ่อนเพื่อไหนอ่ะ
อ่อนซ่อนผู้บ่าว
อ่า
ลมหนาวพัดโชยกระหน่ำเป็นกรรมหรือไรนอนนี้ ปีกลายต้องทนนอนหนาวปีนี้ตัวเราหนาวกันกี่คนปีนี้ตัวเราหนาวกันกี่คน คอยหนาวคอยลมม้อยหนาวดวงดวงมาลากิ่งการกิ่งการหวานชื่นกินหวนลมพัดมวนลมพัดมวนช่วยกินหมูผ่าสาวหน้ากบหมอนคิดอ่อนสอนแค่นอน คิดคอยคิดคิดลายแท่เดนอ่อนสอนอารมณ์ผ่านมา หนาวก็หนาวก็หนาวทนหนาวเหน็บกายาไผสิมาเบิ่งมองแน่บ่นอ ใจคิดไปแล้วอ่อนสอน ตอนนอนกับแม่คอยคิดแต่อ่อนสอนหนาวพัดต่อบอกว่าแล้วอ่อนสอนคอยว่าว่าจังใดจ้า พลามีบอลส่งตกเริ่มหนาวอีกแล้ว อีกแล้วปีนี้เฮ็ดจังไดหรือสีได้อาศัยเพิ่งหมอนคิดอ่อนซ้อนเทเดใจ คิดอาเลยบ่มี
พี่น้องด้านหลังขยับเข้ามาเด้อฟังด้านข้างซ้ายขวาก็ยังว่างอยู่คือเก่า
คิดคอยคิดคิดลายแท่เดนอ่อนซ้อนอารมณ์ผ่านมา หนาวก็หนาวก็หนาวทนหนาวเหน็บกายาไผสิมาเบิ่งมองแน่บ่นอ ใจคิดไปแล้วอ่อนสอนตอนนอนกับแม่คอยคิดแต่อ่อนสอนหนาวพัดต่อบอกว่าแล้วอ่อนสอนคอยว่า ว้าว คอยพลาไม่บอสส่งตกเริ่มหนาวอีกแล้ว อีกแล้วปีนี้เฮ็ดจังไดหรือสีได้อาศัยเพิ่งกิ่งหมอนคิดอ่อนซ้อนทะเลใจ คิดอาละ บ่มี ขอเสียงคนหนีแฟนมาเที่ยวแน่จ้า
หลายผู้
อนุญาตให้ตัวเองเป็นโสดสักหนึ่งวันนะคะ เมื่อค่อยกลับไปมีผัวใหม่คือเก่าก็ได้ ไป
ไปกันต้นกับพระเอกสายทานเมืองบ้านไทย เอฟซีบ้านเอบียุใส่ส่งเสียงแน่เร็ว
โสดเด้อโสดเด้อ
ได้เวลาแล้วได้เวลาพ่อแม่แล้ว เบิ่งจากปางฟ้า กับฝ่ายทางอีสาน ขึ้นว่าตาวัน อยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้าคือเสียงนั่งนอนน้ำตา ยามมือใดฝ่าห้องหวนอยู่เทิงบนเนมฝนห้ำย้อยแดดอ่อยอ่อยยามเมื่อแลง น้องคำแดงคือสิบุมหัวใจสับสน หากก่อนลา อายอีกบ่โดนจะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคือทอดเจ้า คือนางคือทอดพี่ บ่อยากจากใจนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางนั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเทาเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั้นเป็นไปไม่ลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้ นั่งเบิ่งแต่ฟ้าเอ้าพี่ว่าเอ้าเรียงได้ น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้านั้นเป็นไปมันลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้ พี่น้องสดๆแน่
เวทีอรดีสิเล่นตอนใด ข้อยอยากไปเต้นหน้าฮ้าน
พร้อมแล้วเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นพร้อมแล้ว
บ่
พร้อมแล้วพี่น้อง
ฮะ
บัดนี้ผู้นั่งซึมลุกตัวนี้จะได้ง่ายไปเวทีพูดเนื้อบัดนี้
ง่ายแล้วมาได้เวลาง่ายแล้วแม่นบ่
ได้เวลาง่ายไปทางทีมงานอรดีแบนแล้วช่วงนี้ม้วนกันต่อกับอรดีแบน
ไปเต้นหน้าฮ้านก่อน
ไป ง่าย มู มูมู
แวบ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 สองฟ้าแวบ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 สองฟ้า แวบแวบ เสียงหน่อย อย่าว่าเสียงแข็งจางอย่าว่าเสียงดาวเอาเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้เสเราแค่แม่ไปก็ต้องกลับมาหยอกกันมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมาพูดอยู่ในสายเลือด อีสานบ้านเฮางานนักกระจางหมอลำยามบุญผาป่าต้องการปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกระจางหมอลำแต่ว่าโตคำไก่ไฟสองฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดต้องไฟแบบแบบบ้านใดต้องไฟแบบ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 สองฟ้าแบบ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 สองฟ้าแบบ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 ในลาวลงคนข้าประจำมันเป็นอาหารผู้ใดบ่มาเช่นยินยานเจ้าทินบ่มาเที่ยวงานเพียงแค่บ่รู้ว่ามันแจ้งสถานอยู่ในเฟซบุ๊กดูเอาหันบ้านใดเรามีงานแสงไฟเกินได้แบบเป็นสภาพอยู่บ้านก็บ่เป็นสูงลุกขึ้นมาหามองมาแสงไฟส่องได้ขึ้นฟ้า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 สุดท้ายแล้วว่าเลี้ยวมวนเลี้ยวมวนเลี้ยวมวนสวนกันไปเที่ยวงานส่วนกันไปเป็นอยู่นาน อีสานบ้านเฮางานนักกะจางหมอลำยาบุญผาป่าต้องการปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกระจางหมอลำแต่ว่าโตคำใดไฟสองฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดต้องไฟแบบแบบบ้านใดต้องไฟแบบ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 สองฟ้าแบบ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 สองฟ้าแบบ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 สองฟ้าแบบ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 สองฟ้า ไว้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับมากลับมาก่อน
อีหยัง
รีบไปไหนเนี่ย
ลองหลายเพลงเหรอได้อยู่คุณบ่ได้ยินติ
อันนั้นมันเวทีเพิ่นอันนี้เวทีเฮาได้นี่
บ่
เออ
นี่ละนี่ละค่ะว่าเป็นหยังได้ค่ะพี่น้องเอามาให้เบิ่งหลายคนสงสัยมันแยกกันเหตุงานมันเหตุงานจังไหนกันสันเดก็เล่นตั้งเวทีข้างเลยบ่นี่
อ่า
เอาเวทีเจ้าของมาพร้อมเพราะว่าเพื่อทางนั้นทันเจ้าภาพหรือว่าจากหลายๆงานที่เพิ่นขี่ขาดหาเวทีเครื่องเสียงก็สามารถติดต่อผ่านทางคุณนิวนะคะผู้จัดการคุณนิวได้เช่นเดียวกันแล้วก็ถือว่าเป็นผู้จัดการแล้วก็ผู้รับคิวงานคิวงานเดียวกันกับหมอลำใจเกินร้อยได้เช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการพวกเราอรดีแบนแอนอรดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้พิเศษปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยเล่นไปเลยห้าชั่วโม
อ้าว
ง
ห้าชั่วโมงเลยเหรอ
อยู่ไหม เอา
ดูหน้าตานักดนตรีแต่ละคนก่อน
เอา บ่อยากเฮ็ดงานบอก อ๋ออยากอยู่ปกติแล้วนะคะแอนอรดีแสดงอยู่ประมาณสองชั่วโมงต่องานหนึ่งค่ะพี่น้องมือหนึ่งมีงานหนึ่งสองงานนี่ก็แล้วแต่นะคะเพราะว่ารับหลายคนนั้นบ่ได้เท่าแล้ว เออเท่าแล้วบ่ไหวบ่ไหวแมนค่ะอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของคอนเสิร์ตของแอนอรดีที่แอนไปได้ไปแสดงอยู่ทั้งทั่วประเทศของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นอกจากพี่น้องคนอีสานแล้วก็ยังมีพี่น้องภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่เราจะเดินทางไปมอบความสุขนะคะวันนี้เดินทางมาพร้อมกับพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลยของอรดีแบนด์เจ็ดประจันบาน
ใช่แล้วครับผม
โอ้ก็เป็นแก้มแดงสีอองตองแองแตงดีแท้มือนี่แม่ ผิดปกติเลย เรื่องว่าเรื่องว่าปกติก็เป็นทั้งสี่อยู่แล้วอ๋อ
เป็นนักตีแหละครับผมปกติ
ข้างๆน้องเวฟนวพลค่ะ
สวัสดีครับ
หนุ่มน้อยหน้ามนจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะในช่วงนี้อรดีแบนด์ขออนุญาตเหมาช่วงเวลาจากหมอลำใจเกินร้อยมามอบความสนุกสนานให้กับทุกๆท่านได้รับชมแล้วก็ได้เต้นกันยังมีความสุขเพราะว่ามือนี้เป็นมือพิเศษปิดฤดูกาลค่ะบอมีอย่างมาฝากก่อนจากข้อมูลข้อมูลกับพวกเราอรดีแบนด์ค่ะ และก็มาพร้อมกับหกสาวดาวยั่ว โอ้ยวันนี้ทรงผมหยังเนี่ย
ที่จังเสาอากาศเลย
มันคือหวยหยังนี่แหม่ พังบอกพังพลาด มน เสียง สอน เสียงเศร้า กล่อมคนเมาฟังครั้งใด ใจ คิดถึง หนุ่มได้นอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า เอาดีๆนะพ่อนี่บ้านยาบ้านยา ใครคนหนึ่งก็หลงมน คนสี ซอ ขออนุญาตใส่เครื่องฟังไฟได้ได้เด้อ เลยเอามานะ ด้านหลังขอมือหน่อย อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนลงมนเสียงซอละมือได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนละเสียงซอบาดใจ จะแฟนผู้ใดพันสีโซตามเคย อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาตาอยากเห็นดวงตากลม แววแต่เสียงอาสีซอปากลม แววแต่เสียงอาสีซอปากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญ ตา ขอเสียงสาวบริสุทธิ์หน่อยค่ะ ปาด
อย่าว่าเขาเว้ย
รุ่นนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ จัดแถว ซ้ายหัน ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ข้างขวา แล้วแต่จะกำหรือไม่กำก็แล้วแต่
เอาตามสลับเลย
คนคอยท่าเขาต้องมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาต้องมนเด้อพี่ก็ได้งานเมื่อนี้ก็ขอหายประมาณเมื่อจากมาดงในกันนั้นสั่งก็เป็นลมแล้วพวกในซอยดอกสาวในบ้านก็ถือกันน้องพี่สาวในบ้านก็ถือกันน้องพี่สองถุงสองปีก็ซออายบ่ได้หรือแต่ตั้งใจเป็นให้หากอยากมาเป็นอาเคียงคู่กับซออาย มันใจละอ่อนอีอ่อน ตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่หาวแท้พี่ สับสายไล่หาวแท้พี่จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องบ่ควรเสียเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคนสีมาเป็นเขยดีพอ เอาคนสีมาเป็นเขยดีพอเอามาไว้อ่อนอ่อนละสีซอ ละนอ จัดแถว ลูกผู้ใดล่ะ โอ้
อะไรมาจอบเบิ่ง
แม่ร้องสองเวทีว่าได้จักบาทอยู่บ่เลย
เออ
ขวาหัน เสียงซ้อนยามนอนยามหนาวเสียงตอนและยามนอนยามหนาวเพราะว่าเป็นบางคำและยามตายขอสีเป้าแม่พี่สีสมตั้งลงป้าแม่พี่สีสมตั้งลงหัวใจคนรอสอนเสียง สองสอง น้องเสียงซึ้ง โนนสแบงขอเสียงเนี่ยจ้า ลุกขึ้นเต้นได้เด้อ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนด้วยกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าและโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้องตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้มหมดสายตาชมเมื่อพี่จ้องมองจากงานวันออกพรรษา ผ่านมาและสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญาพบดอกฟ้าแล้วลืมดอกฟักทองไม่หัน มาเลี้ยวเดียวพองโบผูกใจน้องเป็นโบราณสี ดำ ขอบคุณจ้า เหลือพอมาละสัญญาบอกว่าเหลือพอมาละสัญญาบอกว่าออกภาษาแล้วจะขอน้องแต่งงานเพื่อตัวว่าที่ขอแต่งไปเอาบอกสำเนาสำนวนรบกวนหูฟังแล้วเสียงยังไม่ออกติดหูน้องอยู่เสียงยังไม่ออกติดหูน้องอยู่พาไปบอกให้หูไปพักน้องซึ้งใจหูรักไว้เป็นโบราณสีดำเลยบ่จดบ่จำบ่ใส่ใจไม่นำถึงวันนั้นไม่ใช่มาได้ไม่เห็นหน้าจะว่าพอฟังจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคน